สวัสดีค่ะแม่คูณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่คูณค่ะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม เลขคุณแม่เขาเนาะ
จ้ะ
เป็นฝันสุดท้ายเพิ่นว่าค่ะฝันที่4เนาะค่ะ
อืม
คุณแม่นี่เพิ่นฝัน
อืม วันที่สี่
เห็นบ้านเนาะค่ะฝันเห็นบ้าน
เห็นบ่า
คนหูจักกันนี่ละเพิ่นว่าก็คือญาติพี่น้องเพิ่นเนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
อืมอืม
เนาะคุณแม่บ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่นี่ใส่น้ำกัน แต่ว่าเฮือนสองหลังเพิ่นว่าค่ะ
อืม อืม
บ้านเลขที่106เนาะค่ะบ้านเลขที่
จ้ะ
เป็นฝันที่4เนาะฝันสุดท้ายเพิ่นว่าฝันเห็น คนหูจักนี่กลับมาบ้านเนาะที่จริงเพิ่นไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
กรุงเทพ อืม
แล้วเพิ่นกลับมาบ้านเพิ่นว่าเฮือนหลังนี้ละเพิ่นว่าค่ะ
อืม อืม
เพิ่นก็เลยให้บ้านเลขที่มาเนาะค่ะ ก็คือ
อืม
106 ผู้ใดตัดเลนคือใดเนาะตัดกลับหมุนเอาเนาะค่ะ
อืม จ้ะ อืมได้แล้วจะได้หมุน
ค่ะ งวดนี้ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ขอแฟ้มค่ะ
มันเห็นน้องสาว
อ๋อค่ะเอาแฟ้มลงได้ค่ะเอาแฟ้มค่ะเอามาเลยค่ะ
นี่บ่
ค่ะ งวดนี้คุณแม่ฝันมาจังไดนอ
มันเห็น น้องสาวว่าผู้บ่าวสิมาขอเพิ่น สิมาขอเพิ่นก็ คนอยู่ใกล้กันนั่นแหละ สิมาขอเพิ่น วันนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยได้ผู้ชายนะ
ค่ะ
มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยบ่ทันได้เอากันดอกให้เพิ่นมาซอยก่อน เพิ่นมักน้องสาวข่อยนะ
ค่ะ
ผู้ผัวตายค่ะ
อืม
ก็เห็นเฮือนได้บัดนี้เห็นเฮือนหลังหนึ่ง บัดนี้ก็ ผู้บ่าวเพิ่นผู้หนึ่งกับเพิ่นกับข่อยสามคน
ทั้งเบิด3คน
ก็หมดสามผู้ชายคนเดียวข่อยสองคนกับน้องสาวค่ะ
ผู้ชายคนเดียว
อืม
แต่ว่าผู้หญิงนี่
ผู้หญิงข่อยกับน้องสาว
ผู้หญิง2คน ผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ฝันซ้ำนี่บ่คะ
คนจำไหน
บ้านนี้น้องสาวนี่ เพิ่นยังมีชีวิตบ่
ยังมีชีวิตอยู่
โอ้ยังมีชีวิตอยู่ บ้านน้องสาวนี่เฒ่าแล้วบ่
ว่า น้องสาวบ่
ค่ะ
บ่
จักปีคุณแม่
ห้อย ก็ห้อยก็60แล้วแหล้ว
ประมาณ60กว่าแล้ว
ประมาณ60นี่แหละ61นี่แหละ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นผู้เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
ถ้า60ขึ้นก็ถือว่าเป็นผู้เฒ่าแล้วเนาะค่ะ
เออ อืม
ผู้เฒ่า2คน
สองคนกับข่อย
บ้านนี้ผู้เพิ่นเป็นผู้ชายนี่เด้เฒ่าแล้วบ่
บ่
ประมาณจักปี
ประมาณ60นี่แหละ60กว่าเนี่ย
ผู้ชายนั่นบ่
อืม
ถ้า60ก็ถือว่าเฒ่าเนาะ
เออ 60ก็คือว่าเฒ่าหั่นแหละ
ค่ะ ก็ถือว่าเฒ่าค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าให้ตีจากฝันบัดนี้ แม่ครู่นี่สิตีให้ตัวใด
ตีบ่
ค่ะ
จังแล้วผู้ชายน้ำสี่น้ำหกเนาะ ผู้ชายน้ำหกผู้หญิงน้ำสี่ 56นี่แหละ564นี่แหละ
564
ตีจังซั่นนะถูกบ่
สิให้ 564เลข3ตัวตัดกับหมุนเอาในหัน
564นี่แหละ
564เพิ่นให้มาหานี่มาแตาไสคุณแม่
หามาเฮือน
หาเป็นเฮือน
ก็เป็นเฮือนเปิ้นหั่นติ
โอ้ฝันเห็นเฮือนนำ
เฮือนก็เฮือนเปิ้นหั่นผู้บ่าวก็มาเฮ็ดเวียกซอย มาเฮ็ดเวียกซอยบ่ทันได้เอากันดอกเพิ่นมักน้องสาวหั่นนะเพิ่นก็มาซอยเวียกก่อน
ค่ะ
คนก็อยู่ไกลกันหั่น
แต่ว่าก็ยัง
อยู่คนละบ้าน
มีชีวิตบ่ทุกคนแม่นบ่ในความฝันนี่
มันมีชีวิตหมดทุกคน
ผู้ชายนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่ 3ตัวให้564ไปตัดกับหมุนเอาเนาะ
ตัดกระมวลเอา
ฝันสั้นๆฝันบ่ยาว
ฝันสั่นๆโตก็เลยตื่น
ค่ะ ฝันนี่ฝันมื้อใดนี่
ฝันตั้งแต่งวดมันออกในงวดหนึ่งตัวสองก็ฝัน
โอ้ฝันออกได้มือนึงมือที่สองมากับฝันอ๋อค่ะคุณแม่เพิ่น
<laughs>
เว้าบ่ถูกปานใดเนาะค่ะเพิ่นว่างวดความหมายของคุณแม่ก็คือฝันได้มือนึงเลขออกได้มือนึง
ก็ตัวสอง
มือที่สองมากับฝัน
ก็ฝัน
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหมดแต่นั้นเขาก็เลยตื่น
มีซ้ำนี่เนาะ ค่ะ ค่ะ
บ่มี
ค่ะขอบ
ว่าบ้านนั้นโตก็เลยตื่นบ้านนี้ เพิ่นก็มาให้กินให้อยากซอยงานน้องสาวนะ
ฝันบ่ยาว ค่ะ
มันมักน้องสาวเขาสอน
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีซอยกันเนาะ
อืม
ตีเอาน้ำค่ะเพราะว่าแต่
อืม
คุณแม่นี่เพิ่นให้มากก็คือ564เลข 3ตัวเดี๋ยวแอดสิตัดกับหมุนให้น้ำเนาะค่ะ
อืม อืม บางทีมันก็ให้งวดก่อนบางทีมันให้งวดลำหลังล่ะถ้าเบิ่งบัดฟันลำหลังอีก
ถ้าท่านผู้ บางเทือเพิ่นว่าบางเทือความฝันเพิ่นนี่ก็ให้ต่อวิกต่องวด
อืม อืม
บางเทือก็ให้โค้งสุดท้ายเพิ่นว่าค่ะ
อืม บางเทื่อก็ให้ชุดก่อน
ค่ะ กะล่อโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงเนาะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวสาวนิ้งมาตามคุณแม่อีกเทื่อนึงค่ะ
จ้า สุดท้าย จะสิลืมเด้อ
ค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาตามคุณแม่อีกค่ะ
<laughs> บัดหามันบ่เข้าตัวนี้มันสิเข้าสุดท้ายนะ
ค่ะ
บางทีมันสิเข้าตัวนี้
ค่ะ ค่ะเป็นแนวทางของแม่คูณค่ะในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ
อืม อืม
ขอบคุณแม่คูณได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่คูณค่ะในงวดวันที่
ขอบคุณค่ะ
16 ธันวาคม 2567 นี่ค่ะ แม่คูณนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันเห็นน้องสาวเพิ่นว่าค่ะในความฝันนี่เห็นน้องสาวอยู่เฮือนเพิ่นว่า เฮือนนี่เป็นเฮือนของน้องสาวเองเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าบ่ฮู้เนาะค่ะว่าบ้านเลขที่เท่าใดเพิ่นว่าค่ะ เห็นว่ามีผู้บ่าว มามักน้องสาวเพิ่นว่ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเพิ่นว่าในความฝันนี่มีผู้หญิงสองคนเพิ่นว่ามีแม่คูณกับน้องสาวเนาะค่ะแล้วก็มีผู้ชายผู้หนึ่งเป็นผู้บ่าวที่มามักน้องสาวแม่คูณเนาะค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าแม่คูณก็เลยให้แนวทางตัวเลขความฝันมาเนาะค่ะเลข3โตว5 6 4ตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ5นี่ตีมาจากเฮือนเฮือนเป็น5เพิ่นว่า6นี่ตีมาจากผู้ชายเพิ่นว่าค่ะ ส่วน4นี่ตีมาจากผู้หญิงเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เลข3ตัวก็คือ5 6 4เนาะค่ะ ตัดเลนค่ะ54 56 64ค่ะ เป็นแนวทางของแม่คูณในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่คูณสุขูสุคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ